สวัสดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้ก็พาไปเบิ่งอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง โครงหลังคาแล้วก็ เก็บสีอีกพี่น้องว่านบ่แล้วพี่น้องค่ำก่อน แต่มื้อนี้ก็ สิเก็บเก็บสีคือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วว่านนี่พี่น้อง มื้อก็สิเก็บสีพี่น้องเอ้ย บางทีก็ ขึ้นมื้อนี้มึง ต้านลมพี่น้อง จะต้านลม ถือว่าอยากแล้วเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คอยเก็บสีเก็บสีบอลทอยจอดพี่น้องเอ้ย บอกกันเมียงกันหยัง กันเมียง กันเมียงเวลามันหลายปีมันเป็นเมียงพี่น้องเอ้ยตัวเฮาหอยจอดมันนะ เก็บสี สั่งไอ้น้อยก็วันคานว่ามีมีเวียก เวียกเข้ามา วันคานนี่สิจะกลับมา เออให้เพิ่นกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นวางเวียกเพิ่นก็มาซอยอีก งานโครง มาบัดนี้ก็เปิดน้ำพี่น้องเอ้ย สิได้บ่น้ำนี่ก็ แห้งแล้วพี่น้องเริ่มแห้งแล้ว เพิ่นว่าเปิดเปิด เปิดคู่มือวะให้ได้ มื้อละ คุพี่น้องเอ้ย แห้งเริ่มแห้งแล้ว ว่าสิเข้าสวรรค์พี่น้องเอ้ยไปซื้อท่อ ท่อมาต่อใส่นี่ สิมักเมียนพี่น้องนำ ซื้ออยู่เซโนเพิ่นขายเป็นอันนา เป็นอันเลยยกเลยพี่น้องเอ้ยราคาก็ สองพัน สองพันห้าร้อย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยไปถามเบิ่ง มันเฮาอยากใส่ย่อยเฮาบ่ใส่หลายปานนั้นพี่น้องเอ้ยใส่ฮอด สองพัน บาท พี่น้องเอ้ย โอ้เริ่มแห้งแล้ว เป็นเขาพี่น้องเป็นเขาอันสวนอ้นน้ำมันจังบ่ได้เสีย บ่ได้ใช้ประโยชน์พี่น้องเอ้ย อยู่พี่ท่อบ่ขายย่อย บ่มีย่อยเพิ่นให้ขายเป็นอันเลยแบบเป็นโค้งเลยพี่น้องเป็นตับ เป็นอันเลยโค้งใหญ่เลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิใส่ทางนี้พี่น้องตัว เล็กตัวนี้พี่น้อง เล็กหาวตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอันพี่น้องตามซองพี่น้อง คือกับตัวนั้น มันจะสวยครับ หับนั่นนะหับน้ำหนักกระเบื้องพี่น้องเอ้ยเวลาใส่กระเบื้อง เพราะว่ากระเบื้องกระเบื้องนี่สิหนักพี่น้องเอ้ยเอาได้เสริมเสริมจากตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นับมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันพี่น้องเอ้ย โตอันน่ะสี่คูณแปดใส่พี่น้องเอ้ยตัดใส่ ทางหน้าของเฮากับเคลื่อนพี่น้องเลย เฮาเสริมใส่ หนึ่ง สอง สามสี่สี่โต๊ะ โต๊ะที่มีแล้วประมาณ หนึ่งสอง สามสามโต๊ะสี่โต๊ะพี่น้องเลย ถือว่าแล้วทางหน้าพี่น้อง และมือนี่ก็ สิให้สร้างแอน้อยกับหน้าเพิ่นขึ้นตัวนี้พี่น้อง แล้วก็สุแล้วพี่น้องทางนี้ ทางนี้ก็สิเก็บสี ทางหน้าก็ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็สิใส่ ต้านลมพี่น้องต้านลมนี่ทางข้าง มันศิลาคือเก่าพี่น้องแบบเพื่อนโอนแนไปนี่พี่น้อง ต้านลมทางข้างด้านข้างพี่น้อง สร้างก็ลงมาเลยพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมา บุกตอบนั่นบุกซอยมันเนาะ วัน วันข้ามก็ได้เดินการเดินทางกลับสวรรค์พี่น้องเลยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมีเวียกอยู่สวรรค์พี่น้องเลย ก็ได้เพิ่นและซอยพี่น้องเลย ทุกๆคนและซอยพี่น้องเลย ด้านหน้าก็ประมาณนี้พี่น้องสังเกตบ่ แบบเขาใส่เล็กลายกับ คือว่าแน่นหนาดีพี่น้องเลยแบบว่า คักพี่น้องเลย บรรยากาศเก็บสีพี่น้องเลย เก็บตอนเช้ามันจะบ่ฮ้อน เมื่อวานเก็บกับบ่แล้วพี่น้องผมว่าลาย ลายบอลจอด เออแบบ เออแบบนี้พี่น้องแบบ แน่แล้ว หักหักพี่น้องเลยแบบ เล็กซับกันแบบ เบิ่งแน่ไปแน่นคือแน่นนาดีพี่น้อง หน้าก็เก่งพี่น้องเลยงาน งานโครงเลย กินข้าวก่อนพี่น้องบ่ทำก็ กินกระเปียบขึ้นเนี่ยปั้นเช้าก่อนสิลงเวียกพี่น้องเลย สั่งแอนอก็กินนะพี่น้องพากันปั้นกับ กินกระเปียกพี่น้องเลย อาหารเช้าเฮาก็ประมาณนี้แหละ กกไม้พี่น้องเตรียมสิปลูก มีกกมะขามพี่น้อง แล้วก็มี ใบขี้หูด ไปซื้อกับแม่เฒ่านะแม่เฒ่าเพิ่นขายอัน อันสิบพันแหละซื้อสองอันเพิ่นให้สิบห้าพัน ก็เลยเอาซอยเพิ่นสองสองอันสองเบี้ยพี่น้องเตรียมปลูก แล้วก็ต้นมักม่อนพี่น้อง ไปซื้ออยู่สวรรค์ ต้นหนึ่งสิบห้าพัน และปรุษให้ต้นหนึ่งสิบพัน แล้วพี่น้อง แล้วก็สิปลูกเพชรนำพี่น้อง เบี้ยแนวปลูก
อันนี้ก็พี่น้อง มาถ่ายทำต่อจากบอเต้เด้อพี่น้องเด้ออ้นก็ได้สีส่วนกันไป สั่งไม้โซล่ามาเพิ่มเนาะไอ้กะหน้าเพิ่นว่า เอาไม้โซล่ามาเพิ่มอีกจักหกตับเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมาสั่งไว้ แล้วก็ไปซื้อน็อตจับ กระเบื้อง เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาเมียนนี่กะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้พี่น้องเห็นบ่ ไม้ต้านไม้ป้านลมบ่ไม้หยังพี่น้องอ้นก็เว้าบ่เป็น บอเต้เพิ่นก็สิเอาสายเพิ่นสายไผ่ให้แล้วก็กับสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะไปกับบอเต้เด้อพี่น้องเด้อ บอต้องทำกับทาสีเนาะเก็บสีให้พี่น้อง สร้างสองสร้างหนึ่งเฮ็ดอันนี้ ก็เว้าเรื่องอัน จ้างสอกจ้างสร้างก็ว่า สิได้เอาไอ้กะหน้าแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ว่าหาจ้างเพิ่น จ้างไอ้กะหน้าพี่น้องเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดกะละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายหลังแล้ว ก็สิออกมา อธิบายเนาะเพราะว่าเพิ่น เอฟ ซี เว้าอ้นเอ้ยบ่เต้ว่ามี เอฟ ซี เม่นในช่องข่อยถามว่า อันว่าจังไดสิได้จ้างสร้างใหม่บ่หรือว่าสิได้จ้างอ้ายกะหน้านี้ หรือว่าแนวใด เฮาก็ยังบ่ฮู้อ่าชัดเจนว่าอ้ายกะหน้าสิได้เฮ็ดต่อบ่หรืออ้นสิเอาสร้างใหม่ หมอน่ะนะบ่เมื่อยบ่หมอโอตินน่ะ คือดุแท้ อืม แล้วพี่น้องแล้วจึงสิออกมาอธิบายเนาะ จะอยู่ในคลิปของอ้นน้อยนะเมื่อแรงพุ่นละอ้นสิ ออกมาเว้ากับอ้นใหญ่นำนะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่ได้อันนั้นหรอกพี่น้อง อ้นก็ เอฟ ซี ว่าอ้นหลาย จังซั่นจังซี่หั่นแหละ ว่าอ้นใส่กันหน้าฟรีๆจังซั่นจังซี่อ้นก็ บ่ได้ใส่ฟรีๆเนาะ อันจ้างหั่นแหละพี่น้องเลย แต่ว่าพี่น้องกันเฮาเว้าหา วาน มาซอยแน่โหไอตินโอตินน่ะดูดูพี่น้องโห บอกให้ยาก็บ่ยาบอกให้เศร้าก็บ่เศร้าพี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดแต่แท้อืม อืม เต้ก็ไปเอาสวรรค์ ให้เนาะสวรรค์ให้สร้างพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิไปน้ำอ้นไปสั่งท่อ ถามหลายๆห้านเนาะมื้อนั้นเราไปถามห้านเดียวพี่น้อง เขาบ่ขายเป็นอันนั้น ไม่หยังเลยนี่ เออใส่หมวกให้เมีย แล้วก็เข้าไปติดตามในคลิปอ้นล่ะพี่น้องมื้อแลงนี่แหละอ้นสิ ออกมาชี้แจงชัดว่าได้จ้างสร้างใหม่หรือบ่หรืออ้ายกะหน้าหรือว่าใดๆ จ้างกันแบบใดสิเว้าให้ เอฟ ซี เข้าใจเลยพี่น้องเลย เพราะว่ายังมีบาง คนเนาะมันก็มี เอฟ ซี เข้าใหม่ตัวใหม่ตัวเก่า เอฟ ซี เก่าที่ติดตามเฮามาตักโดนเพิ่นก็เข้าใจเนาะพี่น้องแต่ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นบ่ฮู้นู่นนี่นั่นเนาะ เพิ่นก็เลยเว้า ใส่หลายสิ่งหลายอย่างอะไรพี่น้อง กับเว้าเรื่อง หยัง อยากอยากสร้างบ้านอยากทำบ้านแต่ทำหาอะไรไม่เป็นพี่น้อง อ่าเว้าแบบนี้แต่ว่าผู้อันที่เว้าให้หมู่ค่ะทำเป็นบ่ล่ะสร้างบ้านทางหลังตัวเองเป็นบ่ล่ะ คันบ่มันใส่เงินจ้างคือกันนะ เอฟ ซี ที่เขามาเว้าค่ะ บ่มีไผดอกสิเป็นนะ คนที่เป็นมันเฮ็ดเกี่ยวกับอันนั้นมันก็เป็นเฮ็ดเกี่ยวกับไฟก็เป็นเรื่องไฟเกี่ยวกับสร้างอะเฮ็ดเป็นเรื่องสร้าง เออผู้ใดเป็นม้างกับผู้นั้นเป็นม้างอาชีพของไผของมันเป็นอันใดอะ ก็เป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้ละบัดนี้พี่น้องมาเตะ อันนี้โอนเว้ากะบ่ได้เว้าแบบกำรวมเด้อพี่น้องเด้อเว้าเฉพาะ ผู้ที่บ่เข้าใจเนาะเม่นบางเม่นตัวใดตักเตือน อ่าบอกสอนเฮาก็เอามาปรับปรุงเฮาก็เอามาเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อืม ตัวใดเว้าแบบให้เฮาบ่มีเหตุผลนี่เฮาก็ บ่อยากให้เว้าให้ได้เพราะว่าเฮาบ่แม่นพี่น้องกันบ่แม่น อิหยังมามาเว้าให้เฮาคันเบิ่งก็เบิ่ง ชมเฮาดีๆเนาะบ่เม่นก็เม่นให้มันสร้างสรรค์หั่นนะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องโอนกับบาเต้สิออกไปข้างนอกเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง